ลมหรือฝน ว้ายลมหรือฝนเนี่ย ฮะ มันคือปลิวว่อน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 มาจั่งซี้ล่ะ มันเป็นเม็ดฝนหรือมันเป็นใบไม้เนี่ย มันแหน่มันมันหล่นลงมาปะแล่งปองแล่งปองแล่งเนาะ เออป่าเด้อป่าเด้อ ป่านะคะ เข้าป่าหาเห็ด มันหมดยังเห็ดเนี่ย
โอ้ยหนาวหรอกประเทียนอยู่ไสนี่
มันหมดหรือยังเห็ดเนี่ย อืม อิหยังมันปลิวว่อนว่อนลงมาว่องแว่งว่องแว่งเนี่ย มันเป็นใบไม้หรือมันเป็นน้ำฝนเนี่ย ฮะ ฝนเด้เนาะ เม็ดฝนเด้เนาะ มันลงมาเนี่ย ปะแล่ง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 เพิ่นว่า บรรยากาศฝนตก มึงขี้เลนเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยขี้ตม ขี้ตมนะคะ ฝนตกขี้ตม พี่น้อง พี่น้อง เอาบรรยากาศในป่ามาให้มึงเด้อพี่น้อง สาวสีมาถ่ายบรรยากาศ มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อพี่น้อง มึงเนี่ย ฝนตกนะคะ มึงเนี่ยฝนตกจื้น จื้นนะคะ จื้นนี่คือความจื้น ความจื้น แฉะ จื้นกับแฉะอันเดียวกัน จื้นก็ภาษาอีสาน แฉะก็ภาษาไทย จื้นแฉะ เวลาฝนตก นะคะ ฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศฝนตกในป่าจ้ะ อากาศเย็นเด้อพี่น้อง อากาศเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ถ่ายป่ามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ ป่ามาให้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ มาจ้ามาจ้า มาเบิ่งป่านำกัน ป่าเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ป่าเก็บเห็ด เก็บเห็ดนะคะ เบิ่งแหน่ต้นไม้เขา เย็นสบายค่ะ บรรยากาศฝนตก บรรยากาศ เมืองฝนรินซอแซะซอแซะ ฝนลงเม็ดอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ฝนรินเซาะแซะเซาะแซะ เนี่ยค่ะ ฝนลงเม็ดพี่น้อง นี่จ้า ฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะพี่น้อง เออ ฝนลงค่ะ ฝนลง ฝนลง อืม โอเคจ้า ส่ำนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า